วิกฤตการณ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม วิกฤตน้ำมัน วิกฤตน้ำมันหมายถึง สถานการณ์ที่อุปทานน้ำมันหยุดชะงักหรือขาดแคลน ซึ่งนำไปสู่ความท้าทายทางเศรษฐกิจและสังคมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา วิกฤตเหล่านี้มักเกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่ โดยมักเกิดปัญหาเชิงนโยบายและการบริหารจัดการมากกว่าจะเกิดการสูญเสียทรัพยากรทั่วโลก วิกฤตการณ์น้ำมันที่เป็นพลังงานสำคัญเริ่มเป็นปัญหาที่รับทราบกันทั่วโลกในต้นศตวรรษ 1970 เมื่อกลุ่มผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออกหรือโอเปกได้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันและลดการผลิตน้ำมันดิบลงใน ค.ศ. 1973 เหตุการณ์ดังกล่าวก่อให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก เพราะทำให้ราคาน้ำมันดิบสูงขึ้นและนำไปสู่การประชุมร่วมมือกันของประเทศต่างๆ เพื่อหาแนวทางแก้ไข วิกฤตการณ์น้ำมันสิ้นสุดลงเมื่อนานาประเทศกำหนดมาตรการลดการบริโภคน้ำมันโดยให้นำแก๊สธรรมชาติอื่นๆ รวมทั้งพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ให้มากขึ้น และเริ่มหันมาพึ่งพาพลังงานทดแทน รวมถึงการนำแก๊สธรรมชาติสำหรับยานยนต์ที่เรียกว่า NGV มาใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมันในการคมนาคมขนส่ง รวมถึงการใช้ยานยนต์พลังงานไฟฟ้า วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อม วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมหมายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงหรือการทำลายแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบนิเวศและการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับน้องๆ ปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกลายเป็นปัญหาใหญ่ของโลกปัญหาหนึ่งที่ประเทศต่างๆทั่วโลกให้ความสนใจภาวะโลกร้อนเป็นอย่างเห็นได้ชัด <laughs> ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอันตรายรุนแรงต่อโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งมวลในระยะยาวนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกปัจจุบันอยู่ในภาวะวิกฤต มีหลายประเภทและสาเหตุการเกิดแตกต่างกัน สาเหตุหลักที่สำคัญคือ การเติบโตของประชากรและเศรษฐกิจโลกทำให้เกิดความต้องการบริโภคและทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก หากไม่มีการจัดการที่เหมาะสม ก็จะนำไปสู่การเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศ เกิดความสูญเสียความสมดุล ซึ่งย่อมส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและสภาพเศรษฐกิจด้วยในที่สุด ปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งหมายถึงสภาพอากาศแปรปรวนที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกในเขตซีกโลกใต้ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เมื่อเกิดขึ้นจะทำให้ภูมิอากาศในประเทศหรือดินแดนทางตะวันตกมหาสมุทรแปซิฟิกที่เปลี่ยนแปลง กระแสน้ำในมหาสมุทรสูงขึ้น พื้นที่ของกระแสน้ำอุ่นของมหาสมุทรแปซิฟิกขยายกว้าง และอุณหภูมิน้ำอุ่นสูงขึ้นเกินปกติ ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในมหาสมุทร นอกจากนี้เอลนีโญยังทำให้เกิดฝนตกหนักฉับพลันในพื้นที่แห้ง จนเกิดน้ำท่วม หรือพื้นที่ที่เคยมีฝนตกชุกชุมแห้งแล้งอย่างหนัก อันมีผลทำให้เกิดไฟป่าตามมา ข้อตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นับวันจะเป็นปัญหาและรุนแรงขึ้น ทำให้ประเทศต่างๆ ตระหนักถึงการแก้ปัญหาปัญหาดังกล่าว ทุกประเทศทั่วโลกต้องร่วมมือกันแก้ไขรวมถึงองค์กรสหประชาชาติมีบทบาทสำคัญในการผลักดันดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรโลกและสิ่งแวดล้อม โดยในค.ศ. 1972 สหประชาชาติเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมสหประชาชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ขึ้นเป็นครั้งแรกที่กรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดน